สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กับผมจะมาแนะนำสายอาชีพ Summoner หนึ่งในสายอาชีพจากเกม Blade and Soul ซึ่งการจะเล่นสายอาชีพนี้เนี่ยก็จะต้องสร้างบนตัวละครเผ่าลินเท่านั้น และสำหรับสายอาชีพ Summoner นอกจากจะพกความน่ารักมาแบบเต็มๆแล้ว ก็จะมาพร้อมกับเจ้าแมวคู่ใจอีกหนึ่งตัวใครเห็นหน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้อย่าได้คิดไปแย่เลยทีเดียว เพราะไอ้เจ้าแมวหน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยดุโคตรๆเลยจะบอกให้เผลอๆอาจจะโดนน้องแมวตะครุบกันถึงตายกันเลยทีเดียว และที่สำคัญสายอาชีพ Summoner เนี่ยก็จัดว่าเป็นสายอาชีพที่เล่นง่ายที่สุดในบรรดาอาชีพทั้งหมดอีกด้วย ซึ่งในการเล่นคุณก็มีหน้าที่เพียงแค่คอยกด skill support คู่หูของคุณเท่านั้น ส่วนเจ้าเหมียวก็จะตีของมันเอง ชนิดที่เรียกว่าต่อให้คุณกดมั่วๆก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ และถ้าใช้อย่างช่ำชอง คุณก็จะสามารถควบคุมให้น้องเหมียวเพชฌฆาตไปขย้ำคอคู่ต่อสู้ได้อย่างเยือกเย็น เอาล่ะเรามาพูดถึงการเล่นในส่วนของสายอาชีพนี้กันเลยดีกว่า เริ่มกันที่ พี วี อี หรือก็คือการเล่นแบบทั่วไป ตีมอนลงดันปราบบอส สายอาชีพ Summoner นอกจากจะเล่นง่ายแล้วก็ยังมี skill ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหรือเป็นการป้องกัน หรือแม้แต่กระทั่ง support ผู้เล่นในทีมเราได้อีกด้วย เรียกได้ว่าครบเครื่องมากๆ เพราะงั้นเหล่า Summoner จึงเป็นอีกหนึ่งสายอาชีพที่จำเป็นต้องมีในเวลาลง dungeon บอสต่างๆ นอกจากจะลุยแบบปาร์ตี้แล้วลุยเดี่ยว Summoner ก็สามารถลุยได้ด้วยน้องเหมียวสุดโหดที่คุณสั่งไปตืบเหล่าศัตรูของคุณ ร่างกายของคุณก็แทบจะไร้รอยขีดข่วนกันเลยทีเดียว เพราะพี่แมวแกเนี่ยรับตีนไปหมดแล้วนั่นเอง เราแค่คอย support น้องแมวใส่ buff เติมเลือดให้น้องแมวไปเรื่อย เพียงแค่นี้ โอ้โห บอกเลยสบายสุดๆ
강의 경매가 시작되었습니다.
และถ้าต้องให้พูดถึงสายอาชีพ Summoner กับการ พี วี พี แน่นอนครับขาดโหมดนี้เหมือนขาดใจ สำหรับผู้เล่นบางคนที่ชื่นชอบการ พี วี พี สายอาชีพ Summoner เนี่ย นอกจากจะเล่นง่ายแล้วยังจัดว่าโกงมากๆอีกด้วย ด้วยความที่ว่าสายอาชีพ Summoner มีตัวทำเกมให้ถึงสองตัว ซึ่งก็คือตัวผู้เล่นเองที่คอยออก skill เรื่อยๆ และแมวที่คอยโจมตีตลอดเวลา มันจึงสามารถปั่นป่วนคู่ต่อสู้ได้ดีมากๆ แมวก็ตะปบไป ส่วนเราก็คอยใส่ skill สนับสนุนไปเรื่อยๆ และเมื่อไหร่ก็ตามที่แมวระบาดเจ็บ เราก็จะฮิวซึ่งก็จะเพิ่มเลือดทั้งคนทั้งแมว แม่งโคตรโกงเลย และถ้าอยู่ในขณะ พี วี พี ถ้าเราบาดเจ็บเนี่ยนะ ในขณะที่สายอาชีพอื่นกว่าจะหาโอกาสออกมาตั้งหลักได้เนี่ยก็ยากมากๆ แต่ Summoner เนี่ย ถ้าเราบาดเจ็บเราสามารถสร้างจังหวะออกมาตั้งหลักได้ง่ายกว่าอาชีพอื่นๆ ก็เพราะว่าพี่แกมีแมวคอยป่วนอยู่ตลอดเวลานั่นเอง นอกจากนี้ skill พี่แกยังโกงแบบสุดๆ มีทั้งจับล็อก จับขึง จับตึง และในระหว่างที่คู่ต่อสู้ของเราขยับตัวไม่ได้ เราก็สามารถสั่งให้เจ้าแมวไปโจมตีศัตรูคู่ต่อสู้ได้เรื่อยๆยังไม่หมดนะครับ เพราะถ้าศัตรูตั้งหลักได้เนี่ย เราก็ยังสามารถสั่งให้แมวโจมตีให้ศัตรู stun หรือล้ม แล้วลงไปซ้ำได้อีกด้วย ชนิดที่เรียกว่าไม่มีเวลาให้อีกฝ่ายนั่งพักหายใจกันเลยทีเดียว นี่ก็คือจุดเด่นที่โกงสุดๆของสายอาชีพ Summoner ในการ พี วี พี ที่พูดมาก็เหมือนจะมีแต่ข้อดี แต่ข้อเสียก็มีเช่นกัน Summoner ถึงจะเล่นง่าย เพราะมีน้องแมวคู่ใจคอยช่วยอยู่ตลอดเวลา แต่นั่นก็เป็นข้อเสียทันที และเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องแมวคู่ใจของคุณตาย ซึ่งตัวเราก็แทบจะไร้พิษสงกันเลยทีเดียว ก็จะเหลือแต่ skill ไม่มากที่จะใช้พิชิตศัตรูในยามที่ขาดแมวไป ถ้าจะเรียกแมวขึ้นมาใหม่ก็จะต้องใช้เวลาไล่ skill เล็กน้อย ซึ่งคู่ต่อสู้ของคุณคงไม่ยอมแน่ๆ และทั้งหมดทั้งมวลนี่คือสายอาชีพ Summoner จากเกม Blade and Soul ใครที่ยังจะเล่นและยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเล่นอาชีพอะไรดี Summoner ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจ นอกจากจะเล่นง่ายแล้วตัวอาชีพ Summoner เองก็ยังโกงมากๆอีกด้วย ก็สำหรับวันนี้การแนะนำอาชีพ Summoner ของผมก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ อย่าลืมติดตาม subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ